ยี่สิบเอ็ดมิถุนาผมร้องลาอีกคน ยี่สิบเอ็ดมิถุนาผมร้องลาอีกคนคราวนี้มาสองคนกับทศพลฮี
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาพาน
พ่อ พ่อหยุดก่อน
อะไร
ทำไมเป็นลากนามสกุลซะยาวเหยียดอย่างนั้นล่ะพ่อ
<laughs> พอเชียร์เองนะเนี่ย
ไม่ต้องมาเชียร์คำนี้หรอกไปเชียร์คำอื่นนู่นเถอะ
ไม่อ่ะ
ลากซะยาวเดี๋ยวหน้าเขากลัว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เฮ้ยรุ่นนี้ยังมีอ๋อเลยอีกรุ่นพ่อในบ้านผมก็เออเหลือกันหมดแล้วนะพ่อ
เฮ้ยบ้านะสิโอ้โห วายพจน์ทศพลสองคนรวมกันลาแทนลูกหลานทุกท่านทั่วไทย
โอเอ็ดลงทุนชุดผู้บุญผู้บวชนางเออ เออนางเออ ไม่ได้โม้ อวดพอลาบวชแทนให้สองคนช่วยร้องให้ดังก้องทั่วไปเราเกิดมาเป็นชายถ้าบวชได้และดี
แทนคุณพ่อแม่ที่ดูแลเลี้ยงมาบวชสักหนึ่งพรรษาเราเกิดมาชาตินี้เป็นมงคลชีวิตที่เราคิดทำดีพระคุณพ่อแม่นี้สุดที่จะรำพัน
เราเกิดเป็นกายสมเป็นชายทุกอย่างอ้วนบางผอมบางแล้วแต่ร่างเรานั้น
และมีจมูกคิ้วคางทุกอย่างเหมือนกันและมีไอ้นี่ไอ้นั่นเหมือนกันทั่วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ อะไรอีกเนี่ยอะไร
อะไรอีกแล้ว
อะไรเนี่ยไอ้นี่ไอ้นั่นนะพ่อมันกำกวมนะเนี่ย
อ้าวพลาดอีกแล้วเหรอ
ร้องให้ชัดๆจะๆไปเลยเดี๋ยวเขางงกัน
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ และมีจมูกคิ้วคางทุกอย่างเหมือนกันมีแขนขานั้นเหมือนชายฉกรรจ์ทั่วไป
อ๋อเหรอ <laughs> นึกว่าอะไร เป็นบุญหนุนนำสูงล้ำเลอเลิศพ่อแม่ประเสริฐเราควรเถิดทูนไว้กว่าจะยี่สิบปีจนเรานี้เติบใหญ่แม่เลี้ยงเรามาได้ควรบวชให้แทนคุณ
ทั้งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเอ่ยท่านก็หวังตั้งใจที่จะได้ผลบุญพี่ปานา นายจริงใจเกื้อหนุนท่านก็มีพระคุณที่ค้ำจุนเจือจานบวชกันปีนี้โชคดีทั้งหมดหรือจะหาไวยพจน์ไปแหล่สดทำควัน
หรือจะหาอีกคนละทศพลหิมพานต์ก็เป็นหมอทำควันสอนกันนานมา
โชคดีมีโชคทุกโลกยังมีได้บวชลูกคราวนี้ขอให้มีคุณค่า
ลูกไทยล้านไทยตั้งใจบรรพชาบวชสักหนึ่งพรรษาทดแทนค่า น้ำ นม
เออ
ว่า
เออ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 อะไร
ว่า ว่า ก็มันจบแล้วนะน่ะ
อ้าว
จบแล้ว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เนี่ยยังจะมาอ๋อเหลืออีก
<laughs> ก็ชอบอะคำเนี้ย
จริงๆนะอ๋อเหรอ